ขนมลืมกลืนชาไทย ขนมไทยที่ทำง่ายมากๆ แล้วอร่อยมากๆเลย เนื้อนุ่มๆ เด้งๆ เค็มๆ มันๆ อร่อยมากค่ะ ไปลงมือทำกัน น้ำร้อนจัดๆ 350 ml ใบชาไทย 6 ช้อนชา แล้วก็กรองเอาแต่น้ำชาไทย 300 ml ค่ะ ไปทำขั้นตอนต่อไป กะทิ 200 ml แป้งข้าวโพด 20 กรัม เกลือ 3 กรัม แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เปิดเตาได้เลยนะคะ กวนไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ เริ่มข้นหนืดแบบนี้เป็นอันใช้ได้นะคะ นำใส่ถุงบีบแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัม แล้วก็ตามด้วยน้ำชาไทย น้ำเปล่า 300 ml แป้งถั่วเขียว 80 กรัม แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เปิดเตาได้เลยนะคะ เราจะกวนเขาไฟอ่อนค่อนไปกลางค่ะ ใช้เวลาไม่นาน เขาจะข้นหนืดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แป้งก็จะเข้มขึ้นใสขึ้นแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำใส่ถุงบีบได้เลยนะคะ พิมพ์ที่เบลใช้วันนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด 7 เซนค่ะ ทาน้ำมันก่อนบางๆนะคะ แล้วก็บีบขนมให้ได้ครึ่งหนึ่งของพิมพ์ก็พอค่ะ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้ใส่ไส้นะคะ แล้วก็บีบกะทิลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ในปริมาณที่ต้องการได้เลยนะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนแกะนะคะ จะแกะง่ายมากๆเลยค่ะ ขนมลืมกลืนสูตรนี้อร่อย แล้วก็ทำง่ายหอมชาไทยมากๆเลย ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเบลจะใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์นะคะ มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะ